สวัสดีครับ มาพบกับช่อง YouTube คนยุคใหม่หัวใจเกษตร เช่นเคยนะครับ มื้อนี้ผมสิพามาเบิ่งคลองไส้ไก่ คลองเก็บน้ำไว้ท่าให้ต้นไม้ของเราช่วงหน้าแล้งนะครับ เราก็สิขุดประมาณนี้ ขุดไปจนสุดเลยนะครับนี่ ประมาณสี่สิบถึงห้าสิบเมตรนะครับ นะครับ อยู่ด้านข้างสิเป็นถนนคอนกรีตนะครับ มีต้นกล้วย มีต้นมะพร้าว ผมเฮ็ดลักษณะแบบนี้ ใส่ผ้ายางดามปูนะครับ บ่อที่เราขุดนี่กว้างนี่อยู่ประมาณเมตรหนึ่งถึงเมตรยี่นะครับ สูงก็ประมาณสามสิบเซนถึงสามสิบห้าเซนนะครับ ส่วนดินที่เราเฮ็ดเป็นบ่าไว้แบบนี้นี่คือผ้ายางดำสิมาพาดอยู่บ่านะครับ แล้วก็เอาดินนี่กลบ ดินกลบแล้วสิเสมอกันไปเบิดเลยนะครับ นะครับ เราบ่ต้องลงทุนอิหยังหลาย ใช้จอบใช้เสียมขุดนะครับ เวลาว่างเราก็มาขุด ขุดไปเรื่อยๆ ขุดช่วงหน้าฝนนี่ก็ดีครับ มันดินก็สิบ่แข็งบ่แน่น ขุดพอดีนะครับ ต้นกล้วยต้นหยัง ต้นมะพร้าว เราก็สิได้เขียวงามช่วงหน้าแล้ง เราบ่ต้องมาหดเลยครับ เสียเวลา เอาเวลาของเราไปเฮ็ดอย่างอื่น ด้านข้างนี่ก็สิเป็นข้าวนะครับ นี่ข้าว ข้าวนี่ผมหว่านแล้วครับ นะ ครับ ส่วนด้านข้างด้านหยังของข้างต้นกล้วยระยะห่างนี่ เราก็สามารถปลูกอิหยังก็ได้ครับ แล้วแต่เราอยากปลูก ปลูกบักพริก บักเขือ บักแตงนะครับ อันนี้เป็น เป็นบ่อที่ผมขุดปีกายนะครับ สิเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ ก็สิเป็นแบบนี้ เนี่ย ก็มีบักเขือ มีผักบุ้งปลูกไว้ แต่ผมว่ามันบ่เวิร์ก ผมก็เลยมาเปลี่ยนวิธีแนวเฮ็ดใหม่ ก็เลยมาขุดคลองไส้ไก่เป็นแบบนี้ อันนี้เป็นคู คูไว้ท่าให้เราย่างข้ามนะครับ นะ หรือเราสิมาค้ำ เอาไม้มาค้ำต้นกล้วยก็ได้ มีหลายวิธี หลายช่องทางนะครับ พื้นที่เล็กๆ เราก็สามารถขุดได้นะครับ บ่จำเป็นจะต้องยาวคือของผมนะครับ นี่ค้ำต้นกล้วย กล้วยก็สินะ กล้วยนี่ผมปลูกปีกายนะครับ ก็เริ่มออกปีเป็นเครือกล้วยเบิดแล้วนะครับ นี่นะครับ เห็นบ่ ปีกล้วยนะครับ นะครับ อันนี้ตอนที่ผมขุดนี่ผมมาอัดให้เบิ่ง มาลงให้เบิ่งว่าสิเป็นลักษณะแบบใด เดี๋ยวตอนปูผ้ายางแล้วสิมาเฮ็ดให้อีกเที่ยหนึ่งนะครับ ว่าสิเป็นออกมารูปแบบแบบใด แต่ผมคิดว่าดีแน่นอนครับ อยู่ในนี่ ปูแล้วแล้วเราก็สิเอา พวกแหนแดงพวกอิหยังมาลงนะครับ บ่อนี่ก็เลี้ยงปลาเลี้ยงหยังได้เดะครับ บ่จำเป็นจะต้อง เอาน้ำไว้ท่าให้ต้นไม้ซื่อๆนะครับ ด้านข้างก็ปลูก บักหุ่งปลูกอิหยัง ของเราล่ะครับ นะครับ อันนี้ผมก็ขุดมาฮอดนี่ แล้วก็สิเริ่มบ่อใหม่ไป ยาวเลยนะครับ ยาวมากเลย นะ สี่ถึง สี่สิบเมตรถึงห้าสิบเมตรนะครับ แต่สิอ้อมไปพุ่นนะครับ อ้อมไปหาคอกเป็ด นะครับ คอกเป็ด อ้อมไปเบิดเลยครับ ตามรั้ว แดดของเรา สิเป็นลักษณะแบบนี้ นะครับ อย่าปล่อยให้เวลาว่างนะครับ นี่ ใส่จอบใส่เสียมขุดนะครับ อยู่นี่ผมก็ใช้เวลาขุดอยู่ประมาณมื้อครึ่งนะครับนี่ จากนี้มานี่นะ อืม ผมขุด มื้อครึ่ง สิได้อยู่ประมาณดอก ยี่สิบเมตร นะครับ เพราะว่าดินของผมมันเป็นดินทรายนะครับ เก็บน้ำบ่อยู่ เราต้องมีผ้ายางปู จั่งสิเก็บน้ำอยู่ นะครับ เห็นบ่ ก็ลองเอาไปปรับปรุง ใช้ ลองเบิ่งว่า แนวทางใดมันสิดี หรือแบบใด แต่ผมผมคิดว่าผม เฮ็ดแบบนี้ดีแล้วนะครับ เมื่อกี้ผมขุดคลองเป็นไส้ไก่นะครับ เดี๋ยวผมพามาเบิ่งคลองไส้ไก่ที่ผมขุด แล้วมันบ่สำเร็จ ถึงสิปูผ้ายาง แต่ก็เก็บน้ำบ่อยู่ครับ เพราะว่าคลองไส้ไก่มันน้อยมาก นะครับ นี่นะครับคลองไส้ไก่ที่เราขุด ปีที่แล้ว สิเป็นลักษณะแบบนี้ นะ นี่ สิเป็นคลองน้อยๆไป ผมก็ปูผ้ายางคือกันนะครับ แต่มันบ่สำเร็จ เห็นบ่ครับ เก็บน้ำบ่อยู่ครับ กล้วยนี่ผมก็ปลูกได้แค่ปีเดียว ปลูกหลังสงกรานต์ปีกายนะครับ กับบักพร้าวนี่นะครับ ปีนี้ผมเลยมาลองใหม่ ผมอยากขุดคลองใหญ่กว่าเก่า ผมคิดว่าปีนี้ผมเสียสำเร็จแน่นอนนะ ห้าสิบเมตรนะครับ สี่สิบเมตร ห้าสิบเมตร พยางค์ก็สิอยู่ประมาณแปดร้อยเก้าร้อยนะครับ ก่อนเราสิขุดคลองเราไปเช็คผ้า ผ้าที่เราสิมาปลูกก่อนนะครับ ว่ากว้างเท่าใด ยาวเท่าใด ที่เราสิขุด สิเตรียมการ เราต้องเบิ่งนะครับ ส่วนผ้าใบของผมนี่กว้างอยู่ประมาณสามเมตรนะครับ สามเมตร ที่ผมสิเอามาลงนะครับ ปากบ่อนี่ก็เมตรหนึ่ง ด้านข้างอีก เพราะว่าแล้วเราต้องมาปูด้านหลังตัวนี้อีก เพื่อจะเอาดินกบ กบพยางนะครับ นี่ เอาดินตรงนี้ลงมากบพยาง เดี๋ยวมันสิเสมอกันเบิดเลยครับ เนื้อที่ของเรานะ แต่ที่บางนี้ก็สิเป็นเรียก สามารถปลูก อันนั้นปลูกอันนี้ได้ แล้วแต่ผู้ใดอยากปลูกอย่างนะครับ สามารถปลูกได้ ในสาในบ่อเราก็สามารถเลี้ยงได้ เลี้ยงหอย เลี้ยงกุ้ง เลี้ยงปลา ตามใจเราเลยครับ นะ เพราะว่าผมคิดว่ามันน่าจะดีแน่นอนนะครับ ส่วนบ่อเก่าของผมนี่ก็มีอยู่ปลา แต่ตอนนี้ผมอะเอาออกไปแล้วครับ นะ เอาออกไปแล้ว บ่อนี้ผมก็สิถมครับ ผมเสียเป็นคลองลักษณะแบบนี้ มาหากันเลยครับนี่ มาหากันนะครับ เกือบฮอดประตูหน้าบ้านนะครับ ใส่พื้นที่ให้คุ้มค่า กับสิ่งที่เรามีนะครับ เห็นบ่ กล้วย ปีกล้วย งามครับ งาม เบิ่งลายนี่งามมากเลยครับ ช่วงหน้าแล้งนี่ ต้นไม้ของเรามันสิเหี่ยวนะครับ ขาดน้ำ เราก็มีวิธีนี้แหละครับ ที่สิเฮ็ด เพื่อที่ต้นไม้ของเรานี่สิมีน้ำชุ่มชื้นตลอด บ่ต้องมาหดนะครับ ช่วงเช้าๆบ่ต้องมาหด ตอนแลงเราก็บ่ต้องมาหด เอาเวลาไปเฮ็ดอย่างอื่นครับ เจียเป็ด เจียไก่ เจียปลานะ ก็ประมาณนี้แหละครับ ผู้ใดชื่นชอบคลิปนี้ก็ฝากกดติดตาม กด ซับสไครบ์ กดแชร์ กดกระดิ่ง ให้ผมนำแน่เด้อครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมได้เฮ็ดคลิปใหม่ๆออกมาให้รับชมอีกเที่ยหนึ่ง ปูพยางแล้วเดี๋ยวผมสิมาเฮ็ดตอนสองให้เบิ่งอีกเด้อครับว่าสิเป็นลักษณะแบบใด สิมีการปูพยางแบบใดนะครับ สำหรับคลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้ก่อน ขอขอบคุณมากครับสำหรับผู้รับชมผู้ติดตาม ขอบคุณครับ คนยุคใหม่หัวใจเกษตร